สนับสนุนโดย ยู ดี Town Enjoy more every day มีความสุขได้มากกว่าทุกวัน Kane Innovative Building Beautification
กลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของมาดามทอล์คค่ะ เหมยยังคงอยู่กับเฮียตีแห่งน้ำพองพัฒน์กรุ๊ปค่ะ วันนี้เนี่ยกระแส เอ อี ซี กำลังมาแรง น้ำพองพัฒน์กรุ๊ปนี่ได้เตรียมแผนที่จะรองรับ เอ อี ซี ไว้อย่างไรคะ
คือตอนนี้นี่ในมุมมองผมที่ เอ อี ซี จะเข้ามาเนี่ย
อือฮึ
ถ้าถามน้ำพองพัฒน์กรุ๊ปนี่ก็จะพยายามรักษาฐานที่ตัวเองมีอยู่ในไว้ก่อน
อือฮึ
นะครับในขณะที่ผมจะไปเบ่งสู้คนอื่นเขาตอนนี้อย่างอย่าง Big Box เทรน Big Box นี่กำลังมาแรง
Big Box คือกลุ่มทุนใหญ่ใช่ไหมฮะ
Big Box คือกลุ่มทุนใหญ่เช่น Lotus
อ่าฮะ อ่าฮะ
Global House หรืออะไรพวกนี้ที่มาแรงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ เขามีสเกลที่ใหญ่มาก
อืม เงินทุนเขาก็เยอะ
เรา ภูธรนี่สู้ไม่ได้
ค่ะ
แล้วของเขาตอนนี้เข้าตลาดหมดแล้วทุนมาจากตลาดหลักทรัพย์
อืม ใช่
ทีนี้มุมมองผมเนี่ยถ้าเป็นนักธุรกิจภูธรเนี่ยถ้าเราไปเบ่งสู้เนี่ย ยังไง volume เราก็สู้เขาไม่ได้
อืม
volume เขาทั่วประเทศแต่ volume เราแค่จังหวัดขอนแก่น
อืม อืมแล้วเราควรทำไงคะ
หรือหรือสองสามจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
มันจะลำบากในมุมมองผมนะบอกว่าเราควรจะกระชับตัวเองที่ ที่ที่ชำนาญอยู่
อืม คือเป็นเป็นคนที่เป็นผู้ชำนาญเฉพาะด้าน
แล้วรักษา อาเฉพาะด้านตรงนี้
อืม
นะครับ specially ตรงนี้ต้องต้องรักษาไว้แล้วคุณรักษาฐานตรงนี้ไว้กำไรคุณก็ยังมี
อือฮึ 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 อือฮึ
gap ที่ที่ดีกว่าตัวเขาเพราะถ้าเป็นรายใหญ่เนี่ยเขาก็จะเล่นกันเรื่อง
อือฮึ
price กันเป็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 นหลักกำไรน้อย
อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องรักษาให้ได้ จริงๆ เอ อี ซี เนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับถ้าถ้าเรารู้คนที่ทำเกี่ยวกับ export อะไรพวกนี้จะรู้ว่าการเตรียมความพร้อมของคนเนี่ยคนต้องเข้าใจในเรื่องของความรู้ก่อนนะครับว่าตัวเองถนัดเรื่องอะไร
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเรา ทำได้ตรงนั้นเนี่ยผมว่า เอ อี ซี เปิดแล้วก็ไม่เสียเปรียบ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะรู้ว่า เอ อี ซี เปิดแล้วได้ได้ได้เปรียบอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูว่ากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย
อือฮึ
มันมีอะไรบ้างที่เราได้เปรียบ
ค่ะ
ผมเนี่ย พยายามไป ดูที่เมืองจีนแล้วนำอะไรที่เข้ามาเพราะจีนตอนนี้เป็นประเทศที่
ค่ะ
ผมต้องบอกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย
อือฮึ สินค้าจีน อืม
โทรศัพท์อะไรพวกนี้
ค่ะ
แม้ทั้ง Apple ที่เราใช้อยู่นะ iPhone เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผลิตที่จีน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างไปที่จีนหมดแต่ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
คุณภาพ
อืม
สินค้าที่เราจะไปไปเลือกมา ไป contact มาว่าได้ดีไม่ดียังไง
ค่ะ
ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องทำเพราะนั้นก็กลับมาอยู่ที่ว่าเราเตรียมความพร้อมตรงนี้ยังไงในการที่จะสู้กับ
ค่ะ อืม
เอ ซี เขาเพราะว่าคนของเขาเวลาเขามาเนี่ยคนจีนทุกวันนี้พูดภาษาอังกฤษได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ภาษาไทยก็พูดได้
อา บางคนนะ พูดได้เลยนะ เออ
พูดไปเดี๋ยวจะตกใจนะ
ค่ะ
ทุกจังหวัดตอนนี้มีคนจีนที่มาจากเมืองจีนมาเรียนบ้านเรามีทุกจังหวัดตอนนี้
อืม
พูดไทยชัดป๋อเลย
ใช่ใช่พักหลังไปสังเกตที่ตลาดนี่จะเริ่มได้ฟังเสียงลงเล้งมากขึ้นแล้ว
อ่าใช่
ใช่ไหมคะ
หน้าตาเขาเวลาเขามาเนี่ย นำจะดูไม่ออกว่าเป็นคนไทยหรือคนจีนเนื่องจากว่าอย่างผมนี่ก็มีเชื้อจีน
ค่ะเราเรามีเชื้อจีนเราก็ยังดูไม่ออกเลยว่าคนไหนเป็นคนจีนค่ะ
มีเชื้อจีนหมดดูไม่ออก นอกจากจะฟังสำเนียง
อืม
อ่าเขาจะเขาจะมีสำเนียงภาษาจีนออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่เขาเจาะมาหาเราแล้ว แล้วเราอ่ะไปหาเขาหรือเปล่า
เราพูดจีนได้หรือยังอ่าประเด็นนี้คือเราพูดจีนได้ยังเราพูดอังกฤษได้เท่าเขาหรือยัง
อ่าเราพูดจีนได้ไหมเอา เอาอ่าเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญ
อืม ค่ะ การพัฒนาคนอยู่ดี
อ่ายังไงก็เรื่องคนฮะ
ศักยภาพของคนอยู่ดี
จะโตไม่โตในประเทศไหนก็ช่าง
อืม
เหมือนสิงคโปร์คนสิงคโปร์เนี่ยผมไม่อยากพูดว่าหนึ่งคนทำงานมากกว่าเรา
อือฮึ อือฮึ
สองถึงสามคน
อืมคนมีคุณภาพนะอืม
อ่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเรา เราทำได้ในในส่วนพัฒนาคนเนี่ยผมว่าสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
รองรับ เอ อี ซี ได้
อือฮึ
เราไม่ต้องกลัว เอ อี ซี เข้ามาเราก็ยังมีศักยภาพ
อือฮึ
แต่ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองเมื่อไหร่เจ้านายเราก็จะเป็นคนใน เอ อี ซี นั่นแหละ
อ่าอันนี้ดี
อ่า
วันหนึ่งเราอาจจะมีคนจีนคนเวียดนาม
อ่า
คนกัมพูชา พม่า
ใช่
โดนส่งมาเป็นหัวหน้าของคุณนะซี
ซีอีโอที่นี่ถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเอง
อีโอ นะ น่ากลัว โอเคเป็นธรรมเนียมของรายการมาดามไลฟ์ที่ต้องถามว่าน้ำพองพัดกรุ๊ปเนี่ยถ้าเปรียบเป็น character หนึ่ง character ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ ลักษณะนิสัยใจคอของน้ำพองพัดกรุ๊ปเนี่ยเป็นแบบไหนคะ
น้ำพองพัดกรุ๊ปเนี่ยเป็น เป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมดเนื่องจากว่าไปได้กับทุกฝ่ายทุกคน
อือฮึ ค่ะ
ทีมงานเราเนี่ย พร้อมที่จะบริการ
อือฮึ
ทุกรูปแบบกับ
ค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาหาเรา
ค่ะ
นะครับเราเป็นเพื่อนกับทุกคน
ค่ะ
เราเป็นมิตรกับลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เรา เป็น character ของของ น้ำพองพัดกรุ๊ปเลยครับ
character คล้ายๆเฮียตีเหมือนกันเนาะ
อ่า
คุยด้วยแล้วมีความสุขอะนะคะ
จริงเหรอขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเหมยได้เกล็ดความรู้จากผู้ชายที่ชื่อว่าคุณสุพัฒน์วัฒนามนตรีประธานกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัดน้ำพองพัฒน์กรุ๊ปมากมายเลยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เหมยสัมผัสได้เลยว่าคุณค่าหรือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดสำหรับเฮียตีคือการพัฒนาคนค่ะตั้งแต่คนที่อยู่ใกล้ตัวเขาคนในครอบครัวเขาทุกคนที่ได้สัมผัสกับผู้ชายคนนี้มีความสุขและพร้อมที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ วันนี้รายการมาดามไลฟ์ต้องขอขอบคุณเฮียตีมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ติดตามชมเหมยและมาดามไลฟ์ได้ใหม่ที่นี่เวลาเดิมนะคะวันนี้เหมยและมาดามไลฟ์ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหมยอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อที่จะมาพบกับประธานกรรมการบริหารบริษัท แอล เอ็น เอส Group และนายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วค่ะ
เราเริ่มต้นธุรกิจเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วจากเงินทุน แปดแสนแปดหมื่น บาท แอล เอส Auto Gallery เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรก
อือฮึ
และแบรนด์เดียวของประเทศไทยที่ผ่านการรับรอง ไอ โซ
อืม
มีเหตุผลสำคัญวันนี้รถยนต์ใช้แล้วกับรถใหม่ป้ายแดงมันจะต้องมีช่องว่าง ราคาที่มีความต่างชัดเจน รถดีไหมดี ใกล้เคียงรถใหม่ไหม แต่ขณะเดียวกันราคาจะต้องประหยัด แล้ววันนี้คำว่าย้อมแมวใช้ไม่ได้ มีแต่รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพสูงสุดเท่านั้นสำหรับที่นี่